สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมก๊อฟ ห้าสี่นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะผมในคลิปนี้ก็จะเป็นรถสุดประหยัดนะฮะเป็นรถปีใหม่ๆนะครับราคาประหยัดประหยัดผ่อนเดือนละประมาณ ห้าพัน นะประมาณ ห้าพัน บาทนะครับผมก็เฉลี่ยวันละ หนึ่งร้อยหกสิบหก บาท หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาทแถวๆนั้นนะฮะก็ผ่อนไม่แพงนะต่อวันนะหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะครับผมก็คือเจ้าคันนี้นะ NISSAN ALMERA นะครับคันนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะเกียร์ CVT นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับว่าจะเป็นอย่างไรน่าใช้แค่ไหนรับชมกันในคลิปได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าของเจ้าคันนี้นะครับผมแต่ก่อนที่จะไปชมนะฮะผมแจ้งรายละเอียดคันนี้ก่อนนะครับคันนี้เป็น NISSAN ALMERA หนึ่งจุดสอง E CVT นะครับผมก็คือเป็นรถรุ่นเริ่มต้นของเกียร์อัตโนมัตินั่นเองนะฮะคันนี้ปีโมเดล สองพันสิบหก นะฮะจดทะเบียนในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นสี่พัน กิโลเลขไมล์ถือว่าไม่เยอะและไม่น้อยเกินไปอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานปีละ สองหมื่น โลนะครับผมราคาจำหน่ายอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะราคาจำหน่ายอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทถามว่าต้องใช้เงินไหมออกรถแทบจะไม่ต้องใช้เลยนะฮะก็อยู่ที่เครดิตอยู่ที่เอกสารที่คุณยื่นกู้กับธนาคารนะฮะมันก็จะมาหักลบลดหย่อนกันไปนะครับผมอาจแต่ใช้ไม่เยอะหรอกนะฮะผมเชื่อว่าใช้ไม่เยอะนะฮะใช้ไม่เกิน สองถึงสาม หมื่นนะไม่เกินนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันก่อนนะภายนอกของเจ้าคันนี้เนี่ยสภาพค่อนข้างโอเคเรียบร้อยนะไฟหน้าใสๆนะครับโคมไฟเป็นโคม multi-reflector พร้อมหลอดฮาโลเจนนะฮะหลอดไส้ธรรมดานั่นแหละนะครับผมก็ด้านล่างก็ไม่มีไฟตัดหมอกนะฮะมันเป็นรุ่นเริ่มต้นนะถ้าเป็นรุ่นถัดขึ้นไปนะฮะเป็นรุ่นที่ถัดขึ้นไปที่ท็อปกว่านี้เนี่ยคุณจะได้ไฟตัดหมอกนะครับผมแล้วก็ไฟ daytime running light นะฮะไอรุ่น low เนี่ยตัว E เนี่ยมันไม่มีนะกระจังหน้าโครเมียมพร้อมโลโก้นิสสันอยู่ตรงกลางแล้วก็ช่องดักลมนะฮะโครเมียมที่กันอ่าที่กระจังเนี่ยมันก็จะมีรอยบวมๆพองๆนะฮะก็ตามสภาพนะตามสภาพนะครับคันนี้ถ้าท่านใดซีเรียสนะครับผมก็แจ้งทางฝ่ายขายดูนะครับผมว่าสามารถที่จะเปลี่ยนหรืออะไรได้ไหมนะฮะฝากระโปรงด้านหน้านะครับมีการแต้มสีมานะครับแต้มสีมาที่ฝากระโปรงคือโดนสะเก็ดหินนะฮะแล้วก็แต้มสีไว้นะครับผมจากเจ้าของเก่านะจากเจ้าของเก่านะคันนี้เนี่ย confirm เลยว่าถ้ามองจากเบื้องต้นนะฝากระโปรงไม่เคยมีการถอดทำสีนะฮะเพราะว่าขนาดสะเก็ดหินเขายังไม่ถอดเก็บสีเลยอะนะยังมีริ้วรอยให้เห็นนะฮะคันนี้เนี่ยผมว่าสภาพสวยแน่ๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันต่อครับนี่สำหรับด้านหน้านะก็สภาพตามนี้นะมีริ้วรอยตามที่แจ้งไปนะฮะด้านข้างสวมใส่ล้อกระทะพร้อมฝาครอบล้อมาขนาด สิบห้า นิ้วนะฮะไม่ใช่ขนาด สิบห้าดิขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับผมอ่าเป็นล้อกระทะขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับท่านที่ซื้อไปนะครับเราต้องการความซิ่งหน่อยนะต้องการความซิ่งหน่อยก็ไปซื้อสเกิร์ตมาใส่ซะนะครับรอบคันแล้วก็เปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะครับมันก็จะดูสวยดูลงตัวกว่านี้นะฮะอันนี้มันก็ยังดูแบบจืดๆชืดๆไปเนาะได้ล้อกระทะฝาครอบนะฮะขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับถ่ายขึ้นมาด้านบนนะครับไม่มีไฟเลี้ยวนะฮะกระจกมองข้างไม่มีไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวจะอยู่ที่แก้มนะครับผมอ่ามีไฟเลี้ยวที่แก้มนะฮะมือจับประตูโครเมียมอ่าได้มือจับประตูโครเมียมนะครับผมแต่ว่าไม่มีระบบ smart key นะฮะไม่มีระบบที่ทันสมัยนะเป็นกุญแจเสียบธรรมดานะครับผมเสาอากาศทรง ปกตินะครับเป็นเสาก้านยาวๆนะเป็นเสาเสาอากาศก้านยาวๆไม่ใช่ครีบฉลามหรือว่าก้านสั้นๆนะอ่าทีนี้มาดูด้านท้ายนะครับด้านท้ายของเจ้า Almera เนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างโอเคนะโอเคกว่าด้านหน้าอีกนะฮะด้านท้ายเนี่ยไฟนะครับไฟและกันชนฝากระโปรงมันดูลงตัวมากๆเลยนะใส่สปอยเลอร์ทรง ducktail นะฮะหางเป็ดนะครับก็จะดูสวยนะอย่างคันนี้เนี่ยใส่มานะฮะเป็นสปอยเลอร์ทรง ducktail นะมีไฟเบรกดวงที่สามเออมันดูสวยมันดูโอเคอะนะแล้วก็มี parking sensor ที่กันชนด้านหลังนะครับผมและที่กันชนยังมีการตกแต่งที่กันชนนะจากโรงงานนะเป็นสีดำด้านนะครับทำให้รถมันดูสปอร์ตขึ้นนะทำให้รถมันดูสปอร์ตขึ้นสำหรับด้านท้ายนะด้านหน้าผมไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะแต่ด้านท้ายผมค่อนข้างโอเคกับมันนะครับไฟท้ายเป็นหลอดไส้ธรรมดานะครับยังไม่ใช่ แอล อี ดี นะเป็นหลอดไส้ธรรมดานะครับผมโอเคสภาพโดยรวมค่อนข้างเรียบร้อยนะสีสันโอเคมากๆมีแค่ด้านหน้านั่นแหละนะมีกระจังนะมีฝากระโปรงนะที่มีริ้วรอยนะครับส่วนด้านข้างสองข้างและด้านหลังเนี่ยแทบจะไม่เห็นริ้วรอยเลยนะก็จะมีแค่แบบรอยขนแมวบางๆนะฮะเป็นแบบเอามาขัดสีนิดๆหน่อยๆแล้วสีมันจะเงาฉ่ำกว่านี้นะครับผมแล้วก็ระบบห้ามล้อนะฮะด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็น drum นะครับผมช่วงล่างของเจ้าคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะถ้าเทียบเคียงเป็นรถอีโคคาร์ด้วยกันเนี่ยช่วงล่างของเจ้าคันนี้เนี่ยออกแนวนุ่มนวลขับสบายนะฮะด้านหน้าเป็น MacPherson strut พร้อมเหล็กกันโคลงนะฮะส่วนด้านหลังเป็น torsion beam พร้อมเหล็กกันโคลงนั่นแสดงว่ามีทั้งเหล็กกันโคลงทั้งหน้าและหลังเลยนะครับผมคันนี้เนี่ยช่วงล่างนุ่มขับนุ่มนวลขับสบายสบายขับเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ผสานกับเกียร์ทางนิสสันเนี่ยเป็น Xtronic CVT นะครับมีระบบ Pure Drive นะรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะ CVT ของนิสสันก็ต้องบอกว่ารอบต้นค่อนข้างที่จะอืดหน่อยนะฮะเหมาะกับการใช้งานในเมืองซะส่วนใหญ่นะครับออกต่างจังหวัดออกได้ไหมออกได้นะครับแต่ขับเรื่อยๆไม่เน้นขับเร็วนะฮะอาจจะหงุดหงิดบ้างเวลาเร่งแซงนะครับผมเพราะว่า Xtronic CVT นิสสันเนี่ยมันค่อนข้างอืดนะครับผมก็ตามนี้ประหยัดน้ำมันนะฮะยี่สิบกิโลเมตรต่อลิตรโดยเฉลี่ยนะครับแต่ใช้จริงไม่ถึงหรอกใช้จริงก็จะอยู่ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด นะแถวๆนี้นะฮะก็จะไม่ถึง ยี่สิบ นะครับผมตามที่ทางนิสสันเขาเคลมไว้นะครับผมโอเคสำหรับภายนอกแล้วก็เทคนิคช่วงลงช่วงล่างอะไรเนี่ยก็ได้แจ้งไปแล้วแล้วต่อไปเรามาดูเครื่องยนต์กับโครงสร้างดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างตามไปเลยครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์เจ้า NISSAN ALMERA คันนี้นะครับผมคันนี้ใช้เครื่องยนต์รหัส เอช อาร์ หนึ่งสอง นะครับผมสามสูบนะสามสูบแถวเรียงนะครับผมแรงม้าของเขาจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า แรงม้า พี เอส นะฮะแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด นิวตันเมตรนะครับผมเออนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะประมาณ หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ด นิวตันเมตรนี่แหละนะครับแต่ไม่น่าจะผิดนะพลาดก็พลาดแค่นิดๆหน่อยๆโอเคช่างมันนะครับโครงสร้างคันนี้อย่างที่แจ้งไปประเมินเบื้องต้นแล้วว่าคันนี้ไม่เคยมีการถอดไม่เคยมีการแกะฝากระโปรงแก้มข้างคานหน้านะเราก็จะมาเห็นจริงๆแล้วว่าหัวน็อตเนี่ยไม่เคยมีรอยถลอกเลยนะครับอันนี้ของจริงไม่เคยถลอกนะฮะแก้มข้างไม่เคยแกะนะครับผมโครงสร้างซับในคานรับด้านหน้าเเดิมๆนะครับคันนี้ไม่เคยมีการถอดซ่อมคานหน้าสวยๆเดิมๆนะคานหน้าจะไม่มีการพ่นสีมานะจะไม่มีการพ่นสีนะครับจะไม่มีละอองสีเกาะนะครับนี่ของเดิมจากโรงงานนะครับของเดิมจากโรงงานจะเป็นสีพื้นอย่างนี้เลยไม่มีพ่นสีทับมานะฮะคานรับด้านหน้าตรงหน้าหม้อน้ำสวยๆนะครับผมแล้วก็เป็นรถอีโคคาร์จะมองง่ายหน่อยเพราะว่ามันจะไม่ค่อยมีพลาสติกอะไรมาปกปิดนะครับในส่วนของโครงสร้างคุณก็จะก้มไปเนี่ยคุณก็จะเห็นคานรับนี่นะก้มไปคุณจะเห็นคานรับที่กันชนเลยนะฮะเนี่ยคานรับที่กันชนแขนรับด้านข้างนะฮะที่เป็นโครงสร้างของเคสซีรถนะฮะเดิมๆไม่เคยมีการพ่นสีนะฮะสีเดิมจากโรงงานนะครับผมแล้วก็ด้านข้างแก้มข้างเนี่ยคุณจะเห็นแขนแขนรับกับเปลือก เปลือกชุดสีของเขาเนี่ยเห็นไหมเดิมๆนะฮะไม่มีรอยบิ่นไม่มีรอยเบี้ยวนะฮะเออคันนี้สภาพดีจริงๆครับเครื่องยนต์สะอาดสะอ้านห้องเครื่องสะอาดนะครับผมอ่านี่เลยนะครับสภาพเครื่องดีๆสวยๆไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะฮะคุณได้ไปไม่ผิดหวังนะคันนี้ผ่อนไม่แพงด้วยนะครับท่านใดที่ยังต้องไปทำงานอยู่ในช่วงที่ไวรัสระบาดนะฮะ คันนี้เนี่ยผมอยากแนะนำมากๆเพราะว่าหนึ่งเลยเป็นรถส่วนตัวปลอดภัยจากเชื้อไวรัสไม่ต้องไปยืนเบียดไม่ต้องไปยืนแออัดในรถขนส่งสาธารณะนะตอนนี้เนี่ยถึงเขาจะเว้นที่นั่งก็จริงแต่เวลาคุณต้องไปยืนน่ะก็ต้องยืนเบียดอยู่ดีนะฮะเออมันไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้นะครับนอกจากคุณจะใช้รถส่วนตัวนะผ่อนเดือนละ ห้าพัน นะครับวันละหนึ่งร้อยหกสิบหกบาทนะฮะวันละหนึ่งร้อยหกสิบหกบาทเออคุณได้รถส่วนตัวไปคุณแค่งดกาแฟแก้วละร้อยอ่ะเหลือแก้วละสามสิบห้าบาทนะแค่นี้คุณก็ผ่อนได้สบายๆอยู่แล้วนะครับอ่ะทีนี้โครงสร้างด้านข้างเป็นยังไงบ้างนะโครงสร้างด้านข้างก็เช่นกันครับไม่มีการพ่นสีซับในกระดูกงูเดิมๆซอกประตูเดิมๆประตูไม่เคยมีการถอดหัวน็อตเดิมๆนะฮะได้ไปไม่ผิดหวังคันนี้คุณหารถสวยเราหารถสวยมาให้คุณนะครับคุณก็ต้องการรถสวยผมก็ต้องการรถสวยเหมือนกันนะเพราะว่าเวลาผมซื้อรถนะฮะผมก็ต้องดูว่ารถมันสวยจริงหรือเปล่าเพราะว่าถ้าผมซื้อมาใช้เองผมคงไม่ซื้อรถที่มันสภาพโทรมๆนะโครงสร้างเบี้ยวๆมาอย่างนี้หรอกนะก็เหมือนกันนะฮะผมซื้อมาขายผมก็เหมือนซื้อมาใช้เองนั่นแหละนะเวลาดูรถซื้อรถนะครับ ก็ต้องหารถที่มันสวยๆนะเออนะครับผมก็เข้าใจคุณลูกค้าก็ต้องตามนั้นแหละเวลาซื้อรถผมก็คิดว่าผมซื้อมาใช้เองไม่ได้ซื้อมาขายไงนะมันก็เลยต้องหารถสวยๆนะฮะเวลาลูกค้ามาดูก็ต้องได้รถสวยเช่นกันกันนะครับผมอ่ะนี่โครงสร้างนะครับด้านข้างเดิมๆด้านข้างเดิมๆเลยนะฮะกระดูกงูเม็ดอาร์คเห็นได้ชัดๆนะเออนะครับสภาพดีมากคันนี้ไม่ผิดหวังหรอกเชื่อเถอะ ไม่ผิดหวังผมไม่มีหลอกคุณหรอกนะอ่ะทีนี้มาดูด้านท้ายนะด้านท้ายด้านท้ายเดี๋ยวขออนุญาตไปเปิดสักครู่หนึ่งนะครับ อ่าทีนี้ด้านท้ายเนี่ยมันเป็นรถเริ่มรุ่นเริ่มต้นก็จริงนะสำหรับ NISSAN ALMERA นะฮะรุ่นเริ่มต้นก็จริงแต่ว่าก็ยังมีออปชันเล็กๆน้อยๆที่แถมมาให้นะอย่างเปิดฝากระโปรงท้ายที่รีโมทนะฮะ เออแบรนด์เจ้าตลาดยังไม่มีเลยนะแบรนด์เจ้าตลาดยังไม่มีเลยนะฮะแต่นิสสันเขาใส่มาให้แล้วนะเปิดฝากระโปรงท้ายที่รีโมทส่วนใหญ่จะเจอในรถเก๋งกลางขึ้นไปใช่ไหมแต่คันนี้อีโคคาร์ก็ใส่มาให้แล้วนะอ่ะทีนี้ด้านท้ายนะครับผมโครงสร้างสวยๆฝากระโปรงท้ายเดิมๆนะหัวน็อตไม่เคยถลอกนะครับผมหัวน็อตเดิมๆหัวน็อตเดิมๆนะโครงสร้างเดิมๆสวยๆไม่เคยมีการชนท้ายไม่เคยมีการเบียดนะคันนี้สภาพสวยจริงโครงสร้างเดิมจริงๆนะครับนี่นะหลุมอะไหล่นะฮะหลุมอะไหล่ก็จะได้เป็นยางอะไหล่พร้อมเครื่องมือถอดล้อแม่แรงยกรถนะฮะแล้วก็หลุมอะไหล่เดิมๆนะครับผมหลุมอะไหล่ดูง่ายมากนะฮะไม่มีอะไรปิดเลยนะครับอ่าก็ตามสไตล์รถอีโคคาร์เน้นประหยัดนะก็เน้นประหยัดนะฮะอุปกรณ์ต่างๆก็จะเป็นแนวแบบรีไซเคิลพวกนี้นะฮะก็เน้นอุปกรณ์ราคาประหยัดนะครับผมอ่ะสำหรับโครงสร้างเจ้าคันนี้เนี่ย ผ่านถ้าให้คะแนนเต็มร้อยนะครับผมให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่ามันต้องมีเก็บสีอะไรพวกนี้ด้วยนะครับสำหรับภายนอกและโครงสร้างนะเต็มร้อยผมให้ เก้าสิบห้า คันนี้สภาพสวยจริงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูภายในดีกว่าว่าสภาพที่ผ่านการใช้งานมาแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างแล้วตัวเริ่มต้นมีออปชันอะไรใช้ตามด้านในครับ อ่าทีนี้เรามาดูภายในเจ้า NISSAN ALMERA หนึ่งจุดสอง E CVT คันนี้นะครับผมรถปีโมเดล สองพันสิบหก จดทะเบียน สองพันสิบเจ็ด นะฮะ เลขไมล์ แปดหมื่นสี่พัน กิโลนะ คันนี้ราคาไม่แพงนะฮะ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะฮะ ผ่อนเดือนละ ห้าพัน นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาดูสภาพภายในเอาเริ่มที่เบาะคนขับกันก่อนนะ เบาะคนขับสภาพดีมากนะฮะ สภาพโคตรสวยนะครับ ไม่มีแบบรอยแตกลายงาผ้าขาดผ้ามันยับผ้ามันย่นตะเข็บปริอะไรพวกนี้ไม่มีเลยนะฮะ รถวิ่งมา แปดหมื่นสี่พัน การใช้งานของเจ้าของเก่าถือว่าดูแลดีมากๆนะครับ ฟองนงฟองน้ำไม่มีเสียรูปทรงนะฮะ ปีกรับสองข้างสภาพสวยๆ สภาพตึงๆเลยนะ ฟองน้ำจากโรงงานผ้าจากโรงงานนะฮะ สภาพยังสวยอยู่เลยนะครับผม คันนี้สภาพถือว่าดีมากนะฮะสภาพถือว่าดีมากๆ แล้วเบาะเนี่ยสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ เบาะได้ปรับได้ หก ทิศทางนะฮะ เป็นแบบมือนะ ใช้มือปรับนะ หก ทิศทางเดินหน้าถอยหลัง ปรับสูงต่ำนะครับ แล้วก็ปรับพนักพิงได้นะครับผม ตรงนี้ถือว่าดีมากๆนะ มันทำให้สรีระแต่ละคนเนี่ยนั่งแล้วมันรู้สึกโอเคนะ มันปรับสูงต่ำได้นะครับ พวงมาลัยนะฮะ มีถุงลมนิรภัยให้คู่หน้าเลยนะฮะ มีถุงลมนิรภัยให้คู่หน้า พวงมาลัยเป็นยางธรรมดานะครับ ก็ตัวโลเนาะอ่ะก็เป็นยางธรรมดา multifunction ไม่มีนะครับ ไม่มี multifunction ก็เน้นใช้งานนะฮะ ไม่ได้เน้น entertainment เท่าไหร่นะครับผม หน้าปัดเรือนไมล์ก็ดูง่ายๆนะฮะ มีเข็มวัดรอบ เข็มวัดความเร็ว ตรงกลางก็แสดงมิเตอร์ไมล์นะครับ แล้วก็ trip A trip B นะฮะ ระดับถังน้ำมัน อัตราการสิ้นเปลืองนะครับ ก็แสดงอยู่ตรงหน้าจอเล็กๆตรงนี้นะฮะ ที่ด้านข้างนะครับผม อ่านี่ที่ด้านข้างด้านนี้นะครับ มีพับเก็บกระจกมองข้างนะครับ ในรุ่นตัวเริ่มต้นมีพับเก็บกระจกมองข้างนะฮะ แล้วก็มีปุ่ม ปิดไอเนี่ยไอตัว idle stop นะฮะ idle start stop ก็คือเวลาเราจอดเราขับไปเจอไฟแดงเหยียบเบรกรถดับนั่นแหละนะครับ ถ้ารำคาญก็กดปิดได้จากตรงนี้เลยนะอ่ากดปิดได้จากตรงนี้นะฮะ ใช้งานง่ายๆ ก็คือกดปุ๊บมันจะขึ้นที่หน้าปัดว่า off นั่นแหละนะ อ่ะเครื่องเล่นนะครับตรงกลางตรงกลางเป็นเครื่องเล่น ซี ดี นะเป็นเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม มี เอ ยู เอ็กซ์ ให้ คุณก็จะมองหาไอ้รู เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ตรงไหนรู เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้นะฮะนี่นะมี เอ ยู เอ็กซ์ พร้อม ยู เอส บี นะครับมีซ่อนอยู่ตรงนี้นี่นะมันซ่อนอยู่นี้เวลาคุณเสียบปุ๊บคุณก็วางไอ้รูนี้ได้เลยนะฮะอยู่ข้างๆกันนะครับคุณสามารถที่จะวางของวางมือถือ วางนู่นวางนี่วางนั่นวางได้นะครับผมถัดลงมาด้านล่างเป็นในส่วนของแอร์เครื่องปรับอากาศนะครับก็จะเป็นแบบ manual ปรับระดับแรงลมนะฮะปรับน้ำยาแอร์ เอ ซี นะฮะปรับไล่ฝ้าหลังนะฮะปรับทิศทางของลมนะฮะมันปรับได้ หลากหลายมากนะครับบางรุ่นเนี่ยถ้าเป็นรถอีโคคาร์มันปรับได้แค่สองอย่างเองก็คือปรับเป่าเป่าหน้าตรงๆกับเป่าลงเท้าแต่ไอ้เจ้านี่เนี่ยมันมีแยกย่อยออกมาอีกนะครับมีเป่าลงเท้าอย่างเดียวด้วยนะฮะแล้วก็เป่าลงเท้าแล้วก็ไล่ฝ้ากระจกหน้านะครับอ่าสามารถเลือกได้นะฮะมีฮีสเตอร์ให้นะฮะสำหรับ Nissan Almera นะครับถ้าต้องการแอร์ร้อนๆก็ปรับฮีสเตอร์ได้นะครับแต่คงไม่มีใครปรับเนาะใครจะบ้าปรับวะเมืองไทยนะเมืองหนาวนะฮะอ่ะลงมาด้านล่างเป็นที่วางแก้วน้ำนะฮะวางได้สองตำแหน่งนะครับผมการตกแต่งฐานเกียร์ก็จะเป็นสีดำด้านนะฮะถ้าเป็นรุ่นท็อปกว่านี้ก็จะเป็นสีดำ piano black นะครับมันก็จะทำให้หรูหราขึ้นสวยงามขึ้นนะครับมืออ่าที่เบรกนะฮะเบรกมือเออเบรกมือเป็นแบบธรรมดานะครับเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะไม่ใช่ยางไม่ใช่ยูรีเทนด้วยนะครับเป็นพลาสติกขึ้นรูปมานะฮะก็ก็นั่นแหละนะครับตัวเริ่มต้นเนาะก็จะไม่ค่อยมีออปชันอะไรนะครับด้านข้างของเบรกมือก็จะมีปลั๊กชาร์จแบตให้หนึ่งตำแหน่งนะครับเป็นปลั๊กไฟแล้วก็ที่วางแก้วน้ำของแถวหลังนะฮะอีกสองตำแหน่งนะครับฟังก์ชันการใช้งานไม่มีอะไรมากนะฮะก็เน้นใช้งานทั่วไปเน้นการขับขี่เป็นหลักไม่ได้เน้นออปชันในส่วนของ Entertainment ในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆจะไม่ค่อยมีนะครับสำหรับตัว E นะเน้นใช้งานนะครับก็แน่นอนมันผ่อนถูกขนาดนี้นะครับคุณอยากได้รถส่วนตัวขับไปทำงานขับกลับบ้านขับไปต่างจังหวัดนะฮะแต่ช่วงนี้ยังออกไม่ได้นะครับเผื่ออนาคตคันนี้เนี่ยตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์มากไม่เน้นฟังก์ชันอะไรเลยนะฮะอ่ะทีนี้ข้อดีของ Nissan Almera มันคืออะไรนะครับข้อดีของ Nissan Almera รุ่นนี้คือภายในกว้างภายในกว้างมากนะถึงจะเป็นรถ Eco Car แต่ภายในเนี่ยเทียบเท่ากับเก๋งขนาดกลางนะครับเบาะหลังนั่งได้สบายนะฮะอย่าไปนั่งให้ดูนะครับเบาะหลังนั่งสบายมากคือพื้นที่ห้องโดยสารเนี่ยใหญ่โตมโหฬารมากนะฮะนี่นะดูดินะครับนี่เป็นรถ Eco Car ที่เบาะหลังนั่งได้สบายมากๆนะครับนั่งสบายกว่าตัว หนึ่งจุดศูนย์ Turbo รุ่นปัจจุบันนะสำหรับเบาะเบาะแถวหลัง Almera โมเดลนี้นะ Nissan Almera โมเดล สองพันสิบหก เนี่ย ที่เป็นตัว Minor Change เนี่ยเบาะแถวหลังนั่งได้สบายกว่าตัว Almera Turbo นะฮะที่เป็นรุ่นปัจจุบันตัวเบาะนะครับตัวฐานรองนั่งเนี่ยยาวกว่า นะยาวกว่า Nissan Turbo นะเออนั่งแล้วมันรู้สึกว่าเต็มตูดกว่านะแล้วก็พนักพิงเนี่ยนุ่มนะพนักพิงเนี่ยมันนุ่มมากแล้วมันรู้สึกโอบกระชับมีที่พักแขนสิ่งสำคัญเลย Almera โมเดลนี้มีที่พักแขนนะฮะแล้วก็ที่วางแก้วน้ำนะครับ รุ่นเทอร์โบไม่มีเว้ย มันตัดออกนะฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากๆนะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ NISSAN ALMERA รุ่นปี สองพันสิบหก เนี่ยทำออกมาดีกว่าตัวใหม่นะครับ แล้วก็พื้นที่หลังคาพื้นที่ขามีให้เหลือเฟือนะ มีให้เหลือเฟือเวลาเดินทางไกลๆเนี่ยไม่อึดอัด เดินทางไกลๆไม่อึดอัดเลย ผมบอกเลยว่านั่งโคตรสบายนะสำหรับ Almera โมเดลนี้เนี่ยคุณไม่ผิดหวังแน่นอน คันนี้ผมแนะนำเลยนะ ท่านใดที่หารถผ่อนถูกๆนะฮะ แล้วก็สมรรถนะดีๆนะ ประหยัดน้ำมันด้วย คันนี้เนี่ยตอบโจทย์เลยนะฮะ ผมโคตรแนะนำเลยคันนี้นะ ท่านใดที่หาอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ เดี๋ยวออกไปสรุปกันด้านนอกครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเจ้า NISSAN ALMERA หนึ่งจุดสอง E CVT คันนี้นะครับผมเป็นรถที่น่าใช้นะ รถที่น่าใช้มากนะฮะ ถ้าคุณไม่เน้นออปชั่นนะครับ เน้นขับใช้งาน คันนี้นะตอบโจทย์มาก ประหยัดน้ำมันนะฮะ อยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผม แล้วก็เป็นรถที่มีเครื่องเล็กนะฮะ ก็แนะนำว่าถ้าท่านใดใจร้อนก็ไม่แนะนำนะ เพราะว่ามันจะตอบสนองช้าไปหน่อยนะฮะ เกียร์ CVT ค่อนข้างที่จะอืดในรอบต้นนะครับ แต่ถ้าอยู่ในช่วงลอยตัวมันก็จะมานะฮะ มันก็จะไม่ได้เร็วมากนะครับผม ประมาณ ร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ ก็ยังพอได้นะครับ แต่ถ้าเกินกว่านี้คงจะไม่ไหวแล้วนะเพราะเครื่องมันแค่ สาม สูบเองแรงม้าแค่ เจ็ดสิบเก้า แรงม้าเองนะ เครื่องมันเล็กมากนะฮะ ก็ทำใจนิดนึงนะครับผมเน้นใช้งานในเมืองเป็นหลักละกันเนาะสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ ก็โทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะฮะ หรือจะแวะมาชมคันจริงก็ได้ที่โชว์รูมห้างสินวัฒน์ถนนราชพฤกษ์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าจะเป็นรถอะไรคอยติดตามกันไว้กด Subscribe สั่นกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดนะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ